วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูจอ iPhone จอแท้ จอเทียบ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 23 นะครับ หลายท่านเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราอยากไปเปลี่ยนจอร้านนอกประกันเนี่ย ถ้าร้านเขาบอกว่าเป็นจอแท้เนี่ยมันเป็นจอแท้จริงไหม วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับจอแท้แล้วก็จอเทียบเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ก็ดูจากจอแท้นะครับ จอนี้จะเป็นจอของ XS Max นะครับ ผมจะให้สังเกตตรงนี้นะครับ ที่สายแพรจะมีโลโก้ของ Apple นะครับ นี่คือจอแท้นะครับ จอแท้จะเป็นจอแท้แกะเครื่องนะครับ คือแกะจากเครื่องดีๆครับออกมา นั่นคือจอแท้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือจอลอก จอลอกหมายถึงจอที่กระจกแตกนะครับนำมาลอกกระจกด้านหน้าออก เปลี่ยนกระจกใหม่เข้าไป LED ข้างในก็ยังเป็นจอแท้เหมือนเดิมนั่นคือจอแท้นะครับ ย้ำนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับ ดูเบื้องต้นเลยว่าจะมีโลโก้ Apple นะครับ เวลาที่เราไปเปลี่ยนจอร้านที่มีมาตรฐานนะครับเขาจะแจ้งตามจริงว่าจอแท้ราคาเท่านี้ แล้วก็มีตัวเลือกก็คือจอเทียบราคาที่ต่ำกว่านะครับ ถ้าเราสงสัยหรือไม่มั่นใจก็ขอดูเลยก็ได้นะครับ เพราะร้านที่เขามีจอแท้อยู่แล้วเขาก็จะกล้าให้เราดูอยู่แล้วครับว่ามันมีโลโก้ตรงสายแท้นะครับ รุ่นอื่นๆก็เหมือนกันนะไม่เฉพาะรุ่นนี้นะครับที่เป็นจอแท้จะมีโลโก้ Apple อยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบจอเกรดหรือจอเทียบนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ด้านหลังสายแพรตรงนี้ก็จะไม่มีโลโก้นะครับ แล้วก็จะมีภาษาจีนติดอยู่เยอะๆ ปั๊มอยู่เยอะๆ อย่างนั้นคือจอเทียบนะครับ ขอร้านดูก่อนก็ได้ เวลาที่เราไปเปลี่ยนจอ เราอาจจะอยากเปลี่ยนจอแท้ หรือบางท่านก็อาจจะอยากเปลี่ยนจอเทียบ เพราะว่ามันถูกกว่าใช่ไหมครับ จอเทียบก็ราคาถูกกว่า เราก็สามารถเช็คได้ส่วนท่านที่อยากเปลี่ยนจอแท้จริงๆ ไม่มั่นใจก็ขอร้านดูเลยนะครับ ก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับผม และที่สำคัญก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปใช้บริการนะครับ ก็แนะนำให้เลือกร้านที่เรามั่นใจนะครับ หรืออาจจะถามเพื่อนก็ได้ว่าร้านนี้โอเคไหมนะครับ แล้วก็สอบถามระยะเวลาประกันให้ชัดเจนนะครับ ถามได้ว่าเงื่อนไขในการประกันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ร้านทั่วไปเขาจะประกันทุกกรณียกเว้นแตกนะครับ กรณีที่เราเปลี่ยนจอ สมมติว่าเขาประกัน 6 เดือนใช่ไหมครับ กรณีใช้งานยังไม่ถึง 6 เดือนแล้วจอทัชไม่ได้ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเคลมได้ แต่เงื่อนไขการประกันนะครับ จอจะต้องไม่แตกไม่ร้าวไม่บิ่นไม่โดนน้ำนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ต้องการเปลี่ยนจอ iPhone ที่ร้านนอกประกันนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจอแท้ เราก็แจ้งที่ร้านเลยครับว่าเราต้องการเปลี่ยนจอแท้ ก็ขอดูก่อนเลยนะครับ มีโลโก้ที่ด้านหลังจอไหมนะครับ เราเองก็จะได้สบายใจว่าเราได้จอแท้แน่ๆนะครับผม เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการใช้งาน iPhone นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะนำหัวข้อมาทำคลิปพูดคุยกันนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ